มาดูโจทย์ ประกอบทฤษฎีข้อนี้กันซะหน่อยนะครับ สองเส้นนี้ขนานกันแล้วนะ นี่ เอาให้เห็นชัดๆยอมรับแล้วเนาะว่าสองมุมนี้เป็นมุมภายใน อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดป่ะ อยู่แล้วเนาะข้างขวาของเส้นตัดใช่ไหม นี่ บอกก่อน x กับ 72 เป็นมุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด เอาให้เห็นชัดๆก่อนเป็นมุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด วงเล็บ ข้างขวา ข้างขวาของเส้นตัด เพราะฉะนั้น เมื่อเส้นขนานกัน มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดต้องรวมได้180 องศา ก็จะได้สมการนะครับจะไปได้สมการว่า x บวกกับ72นะรวมกันได้180นะ x บวกกับ72ได้180 x จึงเท่ากับ180ลบ72จึงได้ขนาดของ x เป็น108 องศา นะ ในข้อต่อๆไปครูคงจะไม่เสียเวลาเขียนตรงช่วงนี้เยอะแล้วนะครับ ทดสอบนะในข้อต่อไปครูจะไม่เสียเวลาเขียนตรงช่วงนี้เยอะแล้วนะครับนะ